อื้อหือ มือข่อยไปเบิดละ พี่น้องค่อยอยากให้เจ้าดูพริกขี้หนูสวน นี่พริกขี้หนูล้วนๆ เด็ดขั้วนพริกขี้หนู ค่อยได้พริกขี้หนูลดราคามานะคะ คือไปวัดมาเมื่อวาน อ่า แพ็คละสองปอนด์ ลดมาเหลือแพ็คละปอนด์ค่ะ เพื่อนๆค่ะ เราก็ได้มาแล้ว เราไม่ใช่ว่าจะกินหมดครั้งเดียวนะ แม่สมศรีก็จะเอามาเด็ด เด็ดเอาขั้วนเขาออก สำหรับใครที่แบบว่ากินทั้งขั้วนก็แล้วแต่คนชอบเนาะ คือไม่ว่าจะเป็นพริกชี้ฟ้าหรือว่าพริกขี้หนูพริกอะไรก็ตามแต่ที่แม่สมศรีซื้อมา แม่สมศรีก็จะเอามาเด็ดขั้วนแบบนี้นะคะ เอามาล้างน้ำแล้วก็ซับให้แห้งใส่ไว้ในช่องฟิตของเรา เราก็จะได้กินนานๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ความสดคืออยู่ต่างแดนเราก็ต้องทำแบบนี้เนาะพี่น้อง เพราะว่าแพ็คหนึ่งถึงเราซื้อมาก็ใช่ว่าเราจะกินหมดครั้งเดียวบะนี่สำหรับแม่สมศรีนี่สองแพ็คสองปอนด์นี่บางทีอยู่เป็นปีกว่าเลยนะ เพราะว่าแม่สมศรีเป็นคนไม่ค่อยกินเผ็ดเท่าไหร่ แต่ก็เวลาทำกับข้าวก็จะใส่พริกตลอดนะคะ ใส่เพื่อให้มีรสชาติของความเผ็ด ถ้าเป็นจืดเกินไปก็บางทีมันไม่อร่อยเนาะเพื่อนๆค่ะ ไปได้ของลดราคาได้มาทั้งกระชาย ได้กระชายมาหนึ่งแพ็ค กระชายก็หั่น ล้างน้ำแล้วก็หั่นซับให้แห้งใส่ไว้ในช่องแข็งเรียบร้อย ไปได้ข่ามาด้วย และรากผักชีด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ทุกอย่างคือแม่สมศรีเอามาเอามาล้างน้ำแล้วก็หั่นหมดเลย Really hot yes you eat yes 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 ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่มาส่งกำลังใจนะคะ คือปกติเด็ดพริกเนี่ยจะเป็นหน้าที่ของลูกสาว แต่คราวนี้นางกินข้าวนะคะ ต้มมาม่าให้นางกิน แม่ก็เลยมาทำเองและเป็นพริกขี้หนูด้วยก็เลยแบบ อ่ากลัวเขาแบบว่ามันจะแสบมือ เกินไปเนาะสำหรับลูกเนาะก็เลยไม่ให้เขาทำขนาดนี้เรายังใส่ถุงมือเลยนี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะอยู่เมืองนอกเราก็ต้องสรรหาไปค่ะอะไรที่ประหยัดได้เราก็ต้องประหยัดนะคะประหยัดช่วยครอบครัวเราเนาะพี่น้องค่ะก็ยังว่าแหละค่ะนี่ทำไว้ วันนี้ได้มาเยอะเยอะพอเยอะพอสมควรนะคะแพ็คหนึ่งเนาะปกติแม่สมศรีก็จะไม่ค่อยกินพริกขี้หนูนะคะจะกินแต่พริกชี้ฟ้าเพราะว่า อ่าพริกขี้หนูน่ะ มันเป็นสีเขียวๆเนาะพี่น้องค่ะมีลูกแดงๆติดมาแค่ไม่ถึงยี่สิบลูกด้วยซ้ำเนาะ นับๆดูแล้ว อ่าพริกชี้ฟ้าคือเขาจะให้แบบว่า สีของเขาเวลาเราใส่อาหารมันจะสวยเนาะก็อยู่ที่ว่าคนชอบเนาะถ้าใครชอบเผ็ดนี่แหละพริกขี้หนูนี่แหละแต่เห็นของลดราคามันไม่ได้ค่ะพี่น้องเห็นของลดราคาก็วิ่งใส่วิ่งใส่ไม่รู้ว่า มีเมื่อวานลดราคาหลากหลายมากมีทั้ง อ่า ใบใบเตยแม่สมศรีก็ไม่รู้ว่าจะเอามาทำอะไรใบย่านางก็ลดราคา อ่าแล้วก็เม็ด เม็ดกระถินนะคะเพราะว่าแม่สมศรีก็เป็นคนไม่กินอยู่แล้วเม็ดกระถิน คือแบบเขาลดราคาก็เพราะว่ามันจะเริ่มแบบว่า อ่าของเริ่มหมดอายุแล้วเขาก็เลยลดราคาเนาะที่พี่น้องคะ คนก็แห่มามาเลือกเอาเลือกเอา อ่าแพ็คละหนึ่งปอนด์หนึ่งปอนด์ทุกอย่างเราก็อู้ได้มาหลายอย่างนะคะ ไปได้มาห้าปอนด์นะคะ รากผักชีคือสิ่งที่เราต้องมีติดบ้านอยู่แล้วเพราะว่าฝรั่งเขาไม่กินรากผักชี รากผักชีหายากมากนะคะต้องไปซื้อที่ร้านจีนหรือว่าร้านไทยเท่านั้นแล้วก็แพงด้วยนะพี่น้องค่ะไม่ใช่ราคาถูกๆฝรั่งกินรากผักชีไม่ค่อยเป็นนะคะกินเป็นแต่ใบค่ะฝรั่งที่นี่กินเป็นแต่ใบผักชีนะคะพี่น้องค่ะนั่นแหละค่ะก็มาเล่าสู่กันฟังนี่พี่น้อง เด็ดแล้ว